คุณผู้ชมเรื่องของ The iCon Group ที่ตอนนี้บรรดา สิบแปด บอส อยู่ในเรือนจำนะคะ แล้วก็มีรายงานข่าวออกมาจากในมุมของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าจะเตรียมแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่ม เรื่องของการฟอกเงิน แล้วก็อ้างยี่ซ่องโจรหรือไม่
ครับ
ตอนนี้พยานหลักฐานจะไปถึงตรงจุดนี้หรือเปล่า ซึ่งถ้าไปถึงเดี๋ยวตำรวจต้องไปแจ้งข้อหาเพิ่มในเรือนจำนะคะ เพราะตอนนี้ทุกคนฝากขังอยู่ยังเป็นผู้ต้องหาอยู่นะคะฝากขังเนี่ยอยู่ได้ประมาณ แปดสิบสี่ วัน ตำรวจก็ต้องเร่งทำสำนวน แต่ทีเนี้ยคุณผู้ชมคะ หลายคนจับตากันว่า หมายจับในล็อตที่สองของบรรดาแม่ข่าย หรือใครที่เชื่อมโยงเกี่ยวกับ The iCon Group
ครับ
จะเจอหมายจับด้วยหรือไม่ ซึ่งวันนี้มีความคืบหน้าจากทางบิ๊กเต่านะคะ ให้สัมภาษณ์บอกว่ามีแน่ๆ
อืม
พอมีแน่ๆแบบนี้ อ้าว แล้วหวยมันจะไปออกที่ใครใครบ้างยังไงทีนี้ขณะเดียวกันในโซเชียลก็ขุดคลิปบรรดาโค้ชต่างๆ
รอเลย
ที่เชิญชวนให้คนมาเปิด dealer สองแสนห้า
ครับ
สี่คนนี่ก็ล้านหนึ่งแล้วถูกไหมคะ
ถูกต้อง
ทีนี้อยากจะพาไปดูคุณผู้ชมเพราะคลิปล่าสุดนี้ถูกเปิดออกมาจากเจ๊ม้อย วี พลัส ค่ะ เป็นโค้ชท่านนี้พูดจูงใจในลักษณะที่เอาผลประกอบการรายได้ที่บอกว่าถ้าคุณเปิดบิลแล้ว รายได้มีถึง เจ็ดแสน บาทโดยไม่ต้องเก่งเรื่องของ
อืม
Facebook อะไรก็ตามแต่ คุณผู้ชมลองดูดูลีลานี้เขาหน่อยค่ะ
ครับ
ทริปท่องเที่ยวแบบนี้ค่ะ เดือนนี้มีโปรโมชั่นเกี่ยวกับเรื่องทริปท่องเที่ยว ฝากไว้ก่อนว่าทริปท่องเที่ยวแบบนี้ มันจะทำให้เราสามารถประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้น ทำไมจำเป็นที่จะต้องเปิด dealer ในเดือนนี้ เพราะว่าเดือนนี้มีทริปท่องเที่ยวกี่ประเทศคะ สามประเทศเนาะอ่าสวิตเซอร์แลนด์ฝรั่งเศสเยอรมัน บอกเลยว่าตั้งแต่โค้ชปูอยู่ที่นี่มาค่ะ เปิด dealer สองแสนฝ่าได้ไปแค่ฝรั่งเศสแค่ประเทศเดียว แต่เดือนนี้ สามารถเป็น dealer ขนาดเล็กได้ อันนี้บอกไว้ก่อนนะ บางคนยังไม่รู้ ใช้เงินแค่แสนกว่าบาท สามารถได้ไปทริปท่องเที่ยวสามประเทศ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ ใครบ้างคะที่ยังไม่ได้เปิด เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องรีบเปิดเลยค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นโค้งสุดท้ายแล้วที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จในโลกธุรกิจออนไลน์เห็นไหมคะทริปตุรกี รายได้แบบนี้ค่ะ มันไหลมาทุกเดือนทุกเดือน ไหวไม่ไหวคะ ไหวเนาะไหลมาแบบนี้ทุกเดือนทุกเดือน รายได้สูงสุดนะคะเจ็ดแสนกว่าบาท อันนี้ได้มาจากคนที่ไม่เก่งไอทีแล้วก็ไม่เล่น เฟซบุ๊ก ค่ะ อ่า
ยังไงฮะ
สมมุติถ้าเราเป็นคนฟังอยู่ในห้องนั้นแล้วเราก็ไม่ได้เก่ง
อืม
Facebook แต่หุยมีคนทำได้อะเจ็ดแสนต่อเดือนอะ
ใช่
อยากทำไหม
ไหลมาเรื่อยๆนะ นี่ค่ะ ไหลมาเรื่อยๆแล้ว ลงทุนแค่นี้แสนเดียวเองเป็น dealer เดี๋ยวไปต่างประเทศด้วยนะ
อืมเนี่ยแหละคุณผู้ชม
ความอยากมันมาใช่ไหมล่ะ
ใช่
อืม
ดังนั้นการเปิด dealer สองแสนห้าหมื่นนี่คือสูงสุดของเขาเนี่ยนะคะแล้วได้ไปแค่หนึ่งประเทศสำหรับโค้ชท่านนี้แต่มาพูดชักจูงจูงใจว่าแต่รุ่นคุณในห้องนี้มาเปิด
ครับ
dealer สองแสนห้าหมื่นได้ไปตั้งสามประเทศแน่จริงๆคลิปนี้ความยาวสองนาทีกว่านะคะที่ เจมอย วี พลัส เอามาโพสต์ไว้โดยระบุข้อความแคปชั่นบอกว่า โค้ชปูอยู่ไหนคะล็อตสองหรือเปล่านะ
อืม
ตั้งคำถามแบบนี้แล้วในคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าไม่มีคุยคนในโซเชียลนะเขาคอมเมนต์บอกไม่มีคุยเรื่องสินค้าเลยนะ
ครับ ยังไง
เออ
ชวนอย่างเดียว
มีมีมีแต่ชวนเปิดบิลอย่างเดียว
อื้อฮือ
ถังยาวให้หมดแบบนี้
ไหนไหนสินค้าวะ พูดแต่เปิดบิล เปิดบิลนี่ไง คนคอมเมนต์อ่า
อะไรแบบนี้ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเราจะเห็นลีลาในการพูดนะคะของบรรดาโค้ชโค้ชต่างๆจนต้องเป็นกระบวนการของทางเจ้าหน้าที่ตรวจสอบละค่ะว่า เป็นมูลเหตุทำให้คนหลงเชื่อมาเปิดบิลหรือไม่อย่างไรแต่วันนี้ให้จับตานะคะคุณผู้ชมหมายจับล็อตสองจะออกเมื่อไหร่เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวขอระยะเวลาในการรวบรวมพยานหลักฐานก่อนนะคะเพราะว่าอย่างพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางท่านยืนยันว่าผู้ต้องหาเครือข่าย The iCon Group เนี่ยล็อตสองมีแน่แต่ตอนนี้ขอพนักงานสอบสวนอยู่ในระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานก่อนนะคะ ก็จะทำให้เสร็จสิ้นก่อนหมดเวลาฝากขัง แปดสิบสี่ วันแต่ขณะเดียวกันคุณผู้ชมมาดูอีกมุมหนึ่ง บอสพอถ้าใครติดตามข่าวนี้ มีกระแสข่าวโดยเฉพาะไอ้เรื่องเทวดาคลิปเสียงที่มีออกมานั่นหมายความว่าจะมีคนบุคคลที่อยู่เหนือบอสพอขึ้นไปด้านบนอีกหรือไม่ล่าสุดนะคะคุณเอกประภพสายใหม่ต้องรอดโพสต์
ใช่ ครับ
Facebook เนี่ยค่ะบอกว่าฮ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 ่า โชคโคตรเข้าข้างในที่สุดผมก็หาคุณจนเจอแล้วติดแฮชแท็กชายผู้อยู่เบื้องหลังบอสพอสนุกละนี่แล้วก็มีอิโมจิยิ้มแล้วก็หัวเราะแบบนี้หลายคนเลยตั้งคำถามว่าเอ้ยคุณไปได้ข้อมูลอะไรจากไหนยังไงอ่ะมีเบื้องลึกใช่ไหมตอนนี้ทีมข่าวก็พยายามติดตามนะคะจากคุณเอกภพอยู่เดี๋ยวเราก็รอดูก็แล้วกันใครที่อยู่เบื้องหลังบอสพอเห็นย้ำแย้มมานะคะบอกว่าบุคคลคนนี้เป็นคนที่ปลุกปั้นเลยนะ
อืม อ้อ
ถึงขั้นปลุกปั้นเลยทีเดียว
ครับ
เออเดี๋ยวรอดูนะคะว่าคือใคร ทีนี้ขณะเดียวกันที่จับตาการวันนี้ความเคลื่อนไหวที่ ดี เอส ไอ คุณผู้ชมเพราะว่าทางด้านของทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนหรือทนายตั้มค่ะก็โพสต์ Facebook น่าสนใจเหมือนกันบอกว่าเหมือนรู้ข้อมูลอะไรบางอย่างอ่ะบอกว่าก่อนที่ตำรวจจะออกหมายจับแก๊ง
ครับ
The icon รุกขเทวดาได้ส่งลูกกรอกไปวางแผนกับปีเตอร์ ที่ร้านแมคโดนัลล์ย่านรามคำแหง พรุ่งนี้ก็คือวันนี้ค่ะ
ครับ
วันนี้ผมจะนำหลักฐานต่างๆไปมอบให้กับอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษครับ แฮชแท็ก ดีลลับแมคโดนัลล์ทีนี้คำถามพอทนายตั้มพอทนายตั้มโพสต์ปั้งแบบนี้
อืม
เทวดาคือใคร ส่งลูกกอกที่ว่านี้คือใครมาวางแผนกับบอสปีเตอร์ ซึ่งบอสปีเตอร์นะคะ ถ้าใครติดตามข่าวก็เป็นหนึ่งใน สิบแปด บอสที่ตอนนี้ถูกควบคุมตัวอยู่ บอสปีเตอร์หรือว่ากลดเศรษฐนันท์เนี่ยค่ะ เป็นกุนซือด้านการเงินของทีมบอสพอเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุน มักจะให้แนวทางการทำธุรกิจการลงทุนต่างๆนะคะ ด้วยคำพูดที่ปลุกใจโดยมีวลีที่เขาชอบพูดเนี่ยเมื่อทักษะความรู้ความพยายามของคุณคู่ควรมากพอ
ครับ
ความสำเร็จนั้นจะเป็นของคุณ
อื้อฮือ
นี่แต่ขณะเดียวกันบรรดาสื่อหลายๆสื่อเนี่ยนะคะ ก็ไปขุดพบมีข้อมูลมีข้อมูลรายงานข่าวบอกว่า
ครับ
พบว่าก่อนที่บอสปีเตอร์จะถูกควบคุมตัวนั้น มีการขายโอนถ่ายหลักทรัพย์ด้วยมูลค่าล้านห้าแสนบาทแล้ว ซึ่งเป็นข้อมูลตามรายงานข่าวนะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นก็ขึ้นอยู่กับกระบวนการการสืบสวนสอบสวนของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ
ครับ